คสช.มีมติเห็นชอบตัวเลขงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 นะคะวงเงิน 2,575,000 ล้านบาทแล้วค่ะโดยจะเน้นในเรื่องของความโปร่งใสค่ะขณะที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็แนะนำให้ภาคประชาชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้งบครั้งนี้อย่างเข้มข้นด้วยค่ะติดตามจากรายงานของทีมข่าวสำนักข่าวไทยค่ะ
ประเด็นที่หัวหน้าคสช.เน้นย้ำหลังเข้ามาควบคุมการปกครองประเทศ คือการเบิกจ่ายงบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 ที่เน้นโปร่งใส และหยุดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันให้ได้
ทุกขั้นตอน จะต้องโปร่งใสหยุดการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อใครนะครับว่าผู้ใดจะสามารถมาสั่งการสามารถมา ให้หัวหน้าคสช.สั่งเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ ไม่มีทางนะครับผมไม่พบใครทั้งสิ้น
เพื่อเลี่ยงข้อครหาที่จะตามมาคสช.ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ โดยมีปลัดบัญชีทหารบกเป็นประธาน มีปลัดคลัง ผู้ว่าการสตง.ผอ.สำนักงบ ร่วมเป็นกรรมการตรวจสอบ โดยปกติแล้วการจัดทำงบทุกปี จะเริ่มที่รัฐบาลเสนอร่างกฎหมายงบประมาณ พร้อมรายละเอียดให้สองสภาพิจารณาเห็นชอบ สภาละ3 วาระ ก่อนที่จะนำงบไปจัดสรรและดำเนินการ กินเวลายาวนานประมาณ 5-6 เดือน แต่งบประมาณกว่า 2,575,000 ล้านบาท ที่กระทรวงคลัง สำนักงบ ธปท.และสภาพัฒน์เสนอตั้งเป็นงบขาดดุลครั้งนี้ มีขั้นตอนในการพิจารณารวดเร็วขึ้น อาจใช้เวลาทั้งหมดเพียง 5 เดือน
ชี้แจงอย่างเต็ม
เนื่องจากเสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาเพียงสภาเดียว
จากส่วนราชการทุกส่วนราชการทั้งในส่วนภูมิภาคและ ส่วนกลางนะครับเกี่ยวกับ
คาดต้นเดือนสิงหาคมนี้จะสามารถพิจารณา
มาตรการยุทธศาสตร์
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อ
วาระแรกได้ ไม่ล่าช้า ภายใต้
นำร่าง
8 ยุทธศาสตร์สำคัญที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นวางรากฐานประเทศ
พระบัญญัติแนวทางด้วยกันนะครับ ในกรณีที่ 1เนี่ย
ความมั่นคงของรัฐการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
7 ก็ ให้ ทุกส่วนนะครับว่า
และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
รูปแบบการบริหารขณะนี้เนี่ยจะ รวมทั้งพิจารณาให้สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ของภาครัฐในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน รวมทั้งจะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์และนโยบาย เร่งด่วนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประเทศนะครับ
จากการจัดทำงบประมาณปี 58 ครั้งนี้ ประเด็นที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันจับตาคือความโปร่งใสของการใช้งบ
ผมว่าในชั้นนี้เนี่ยนะฮะจากเจรจา
ที่ต้องตรวจสอบเข้มข้นขึ้น
หัวหน้าคณะ
สิ่งสำคัญต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ประกาศออก จากความ ตั้งใจ ที่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าในชั้นนี้เนี่ยงบประมาณการใช้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะโปร่งใสมากที่สุดนะฮะแต่ผมก็คิดว่านี้ก็เราก็ยังมีส่วนที่ต้องเข้าไปร่วมตรวจสอบนะฮะเพราะว่าการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ความตั้งใจที่จะสร้างความโปร่งใสเนี่ยมันชัดเจนครับ
นับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของคสช.ที่จะคุมเข้มการจัดสรรงบประมาณ แต่ต้องพิสูจน์ว่าที่สุดแล้วจะสามารถป้องกันและขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทยได้หรือไม่ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน.